สวัสดีครับ คลิปนี้ expert 8 นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยโพสต์ไปใน YouTube นะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำดีไหมนะครับ เพราะว่ามันยากแล้วก็มันไปหนักตรงยานนะครับ ซึ่งยานเนี่ยถ้ามียานไม่เหมือนกันน่ะมันก็จะเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วนอกจากเรื่องยานแล้วเนี่ยไอตัวด่านมันเนี่ยก็มีปัญหานะครับ ก็คือเรายิงเนี่ย 80-90% เนี่ย ยิงไม่โดนบ่อยมากนะครับ คือผมเล่นด่านเนี้ยหลังจากที่ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็จะทำคลิปเนี่ย ผมว่ามากกว่า 30 ครั้ง นะครับ ที่ผมรีใหม่ คือพอยิงไม่โดนเนี่ยมันแก้ไขยากมากนะครับ มันจะต้องรีใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ แล้ว 95% 90% เนี่ยมันก็ยิงไม่โดนนะครับ ผมก็แบบ มันหงุดหงิดครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครจะเล่นผ่านexpert 8 นะครับ โดยที่ไม่มี UR นะ คือถ้ามี UR เนี่ยผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ถ้าไม่มี UR เนี่ย ผมว่า ต้องมีความอดทนนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านวันไหนก็ผ่านวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ผ่านก็ช่างมันนะครับ อย่าไปเครียดนะครับ ผมบอกเลยว่าเครียดมากนะครับ ด่านเนี้ยเครียด ไม่สนุกเลยนะครับ เครียดมาก ส่วนวิธีการเดินเนี่ยผมเอามาจากเป็นยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นนะครับ ได้มาจากเพื่อนๆในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็ให้ลิงก์มานะครับ แล้วก็มาเล่นตามนะครับ จริงก็จะมีหลายคลิปหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในใต้ description นะครับ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวก็ลงไปดูกันได้นะครับ หลายๆอันเลยนะครับ คือผมก็เอาของเขามาประมาณ 90% นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือยานนะครับ ยานเขาจะเป็นยานไบรท์ที่เป็น limited นะครับ เป็นยาน 30% นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นยาน Lightning นะครับ Lightning 1 ดาวนะครับ ส่วนอีกลำหนึ่งอ่ะก็จะเหมือนกันก็คือเป็นยานของภาคเซตาโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัวหุ่นเนี่ยของตัวคลิปเขาเนี่ยจะเป็น ชิกิเลเวล100 2ตัวนะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นชิกิ1ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเซตานะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกใช้เซตาก็เพราะว่าผมไม่อยากจะขึ้นเลเวล100 2ตัวซ้ำกันนะครับ เพราะว่าผมว่ามันเสียดาย SP นะครับ เสียดายเหรียญนะครับ ผมก็เลยไปขึ้นตัวเซตาแทนนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าตัวชิกิกับเซตาเนี่ยเดี๋ยวเราได้ใช้อีกนะครับใน Expert ของภาค Double Zeta นะครับในอนาคต ถ้ามี Expert Double Zeta เนี่ยตัวชิกิกับตัวเซตาเนี่ยมันเอาไปใช้ได้นะครับมันยังนับว่ายังอยู่ในภาค Double Zeta อยู่ด้วยนะครับ ก็ คุ้มค่าที่จะทำนะครับ ไม่เสียดายนะครับ แต่ถ้าทำชิกิ2ตัวผมรู้สึก แปลกๆนะครับ รู้สึกเสียดายยังไงแปลกๆนะครับ ก็เลยเลือกทำเซต้ามากกว่านะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูหุ่นกันเลยครับ ทีม1นะครับจะเป็นกองทัพเยกุชิกินะครับ4ตัวเลยนะครับ จะมีปลดร้อยอยู่1ตัวนะครับ ก็คือตัวที่3นะครับที่ให้ฟ้าขับนะครับ แล้วก็มีเซต้า1ตัวนะครับที่ขับด้วยฮามานนะครับ ยานเนี่ยเป็น Lightning Fast 1 ดาวนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องนะครับ ดูคลิป อื่นๆนะครับ <laughs> แต่ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช้ยานดีๆเนี่ยยิ่งยากกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าขนาดยานอย่างนี้ก็ยังยิงวืดนะครับ ถ้ายานฟรีเนี่ยสงสัยจะแย่นะครับ อ่ะ ส่วนตัว Modify ก็ตามนี้นะครับ ส่วนทีมที่2นะครับก็จะเป็น ทีมที่เป็นไซโค Gundam กับเซต้า Gundam นะครับแล้วก็จะมีตัว เลสเซต้าที่ ขึ้น3ล้านแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเซต้าตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปลดร้อยนะครับก็คือตัวที่4นะครับ ส่วนยานเนี่ยก็เป็นยาน จากภาคเซต้าโดยเฉพาะนะครับ ถ้าไม่มีก็จะลำบากหน่อยนะครับ อ่ะส่วน Modify ก็ดูได้นะครับตามนี้ครับ เริ่มเกมครับ ผมจะไปแบบเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าผมเล่นเนี่ยเป็น 20-30 รอบนะครับเพราะว่าเนี่ย ก็เลยคิดว่ารีบๆเล่นไปให้มันจบๆนะครับ ถ้าเกิดพลาดเนี่ยจะได้เล่นใหม่นะครับ ก็เริ่มจากชิกิครับขึ้นไปยิงก่อนเลยตัวแรกนะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับเสร็จแล้วมาทางขวาครับ ยิงไปที่ตัวแท้งนะครับ แล้วก็ชิกิตัวหนึ่งนะครับขับโดยอามูโร่นะครับ ใส่ Attack Burst ก่อนนะครับ ขึ้นมายิงไปที่ตัวใกล้ๆครับ แล้วก็ ไปอยู่ใกล้ๆกับชิกิตัวเมื่อกี้นะครับ ยิงแล้วก็ให้ชิกิ ตัวแรกนะครับช่วย support ตรงนี้สำคัญนะครับเราจะต้องทำให้เลือดของแท้งเนี่ยเหลือประมาณ 5,000 นะครับ 5,200 อะไรประมาณนี้นะครับ เราให้ตัว Gundam Mark II นะครับมาซ้ำนะครับ
起きなさい。
ต้องซ้ำโดยที่ ชิกิเนี่ยไม่ต้องช่วยนะครับก็คือตีคนเดียวตายได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็แปะไว้ข้างๆชิกินะครับ ไปที่เซต้าครับใส่เพิ่มช่องยิงนะครับเดินขึ้นมา2ช่องแล้วก็ยิงไปทางขวาครับ
覚悟してもらおう。
เป็นเซต้าที่ฮามานขับนะครับเสร็จแล้วขึ้นไปบนสุดนะครับยิงไปที่ตัวขวาอีกทีนะครับ
甘いな。
เสร็จแล้วนะครับไปที่เซต้าของคามิลนะครับลงมาล่างสุด ยิงลงมานะครับแล้วให้ฮามานช่วยครับ
捕まえた。
แล้วก็ลงมาอีกนะครับ ยิงตัวที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ผมไปเร็วมากเลยนะครับเพราะว่า มันเล่นหลายรอบแล้วครับมันไม่ผ่านสักทีนะครับ ไปที่ชิกิตัวล่างขวานะครับ เดินไปทางขวาครับแล้วก็ยิงตัวใกล้นะครับ
そこだ。
แล้วก็ต่อไปอีกขวาหนึ่งนะครับยิงตัวใกล้อีกเหมือนกันนะครับ
逃がしはしない。
ต่อไปจะเป็นชิกิตัวที่ปลดร้อยนะครับตัวนี้ฟาจะขับอยู่นะครับก็เดินมาขวาสุดแล้วก็ยิง
この距離なら。
ฟาเนี่ยจะเป็นตัวที่ยิงวืดบ่อยมากนะครับ ผมก็เลยจับไปขับชิกิตัวร้อยนะครับ อาศัยเพิ่มช่องยิงครับแล้วก็เดินไปใกล้ๆชิกิอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนชิกิของตัวชาเนี่ยก็เดินมาทางซ้ายครับ เสร็จแล้วเซต้านะครับเซต้าตัวบนก่อนนะครับ เดินมาใกล้ๆกับไซโค Gundam แล้วก็ยิงมาที่ตัวล่างแบบนี้ครับ
こっちのパワーは伊達じゃないんだよ。
เสร็จแล้วนะครับให้เพิ่มช่องเดินครับ high speed ครับ เดินไปซ้ายสุดครับยิงตัวบนนะครับ
こっちのパワーは伊達じゃないんだよ。
เสร็จแล้วเราจะไปที่เซต้าอีกตัวหนึ่งนะครับแปลงเป็นเวฟไรเดอร์ก่อนนะครับ ใส่ high speed ครับเดินมาล่างสุด ยิงไปตัวขวาตัวใกล้ๆนี้นะครับ
諦めなさい。
เสร็จแล้วครับให้แปลงร่างกลับไปเป็นหุ่นนะครับ เพิ่มช่องเดินนะครับ high speed ลงมาล่างสุด จะติดกับตัวไซโค Gundam นะครับแล้วก็ยิงไปที่ตัวด้านบน
当たる。
เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับกลับไปที่ด้านบนนะครับไซโค Gundam ตัวล่างนะครับใส่โล่ก่อนเลยนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับแล้วยิงไปที่ตัวล่างนะครับล่างไกลนะครับ
敵はみんな灰にしてやる。
เสร็จแล้วเดินไปทางซ้ายครับไปยืนคู่กับ ศัตรูหนึ่งตัวนะครับแล้วยิงตัวล่าง แบบนี้ครับ
敵はみんな灰にしてやる。
ไปที่เซต้าแดงนะครับ วิ่งมาซ้ายสุดนะครับยิงตัวล่างซ้ายนะครับ ก็ turn หนึ่งเนี่ยผมจะเล่นเร็วมากๆนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันเล่นมา เป็น10 10รอบแล้วครับ เดินไปซ้ายสุดอีกทีหนึ่งนะครับยิงตัวใกล้ครับ ต่อไปนะครับไซโค Gundam อีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่โล่นะครับแล้วก็เดินมาซ้ายสุดครับยิงตัวล่างนะครับ
これなら。
เสร็จแล้วก็ ไปยืนอยู่ข้างๆกับเซต้านะครับจบ turn นะครับ ตัวเซต้าคามิลเนี่ยให้ป้องกันอย่างเดียวเลยนะครับ จะโดนตีทั้งหมด3ครั้งนะครับ ครั้งที่2ครับป้องกันครับ ครั้งที่3จะเป็นไซโคนะครับ ให้ถอด support ออกด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันครับ ป้องกันอย่างเดียวครับ ไปที่ด้านบนนะครับ แทงจะเดินมาตี Gundam แดง เซต้าแดงนะครับก็สวนไปนะครับ สวนไปนะครับตัวแท้งเนี่ยยังไม่ต้องใช้นะครับทั้ง2ตัวนะครับ พอดีโอมาเนี่ยเราต้องใช้แท้งแล้วนะครับ ใช้แท้งนะครับแล้วก็สวนไปนะครับ ไป ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวขึ้นมายิงตัวเซต้านะครับให้แท้งนะครับแล้วก็สวน ครับเซต้าตัวนี้จะเป็นเซต้า100นะครับ ตรงนี้นะครับให้สวนได้เลยครับ ตรง Gundam Mark II นะครับ ด้านล่างนะครับ คิวเวเล่ครับให้ defense นะครับให้ตัวควาโทนะครับหรือว่าชาเนี่ย defense ก่อนนะครับส่วนรอบที่2เนี่ย ให้แท้งมาช่วยรับนะครับแล้วก็ช่วย support ทางซ้ายเป็นชิกิ2ตัวนะครับ เราจะลุมยิงตัวไซโคนะครับ ตรงนี้จะวืดบ่อยนะครับ ถ้าวืดเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นใหม่นะครับ นี่นะครับ ความ น่าเบื่อของ EX8 นะครับ เราจะไป turn 2นะครับเราจะไปที่ตรงไซโค Gundam แก๊งนี้ก่อนนะครับ ตัวชิกิ2ตัวใส่ Attack Burst นะครับ เซต้าของฮามานครับขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับ ผมจะปิด support ของอ m ูโรนะครับแล้วเปิดอีกตัวหนึ่งแทนนะครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันครับ ก็ถ้ายิงไม่โดนเนี่ยก็ต้องเล่นใหม่นะครับ
甘いな。
ก็โดนครับ คือ 88% เนี่ยผมวืดเป็น10 รอบเลยนะครับไม่เข้าใจนะครับ ตัวเซต้าครับแปลงเป็นเว็บไรเดอร์นะครับแล้วเขาจะยิงแม่นขึ้นครับ ตัวอามูโร่ครับ เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ยิงเข้าไปใส่ที่บอสนะครับ ให้ฮามานช่วยนะครับ ก็อย่าวืดนะครับถ้าวืดก็ซวยนะครับถ้าวืดก็เล่นใหม่นะครับ เสร็จแล้วชิกิอีกตัวหนึ่งครับขึ้นไปนะครับแล้วใช้ท่าที่2ก็พอนะครับ ซึ่งมันจะแม่นกว่านะครับเราหลีกเลี่ยงการยิงไม่โดนนะครับ ใช้ท่านี้ก็พอนะครับเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เซต้านะครับ แปลงกลับเป็นหุ่นครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ยิงที่ไซโค Gundam นะครับแล้วก็ปิด support ของอามูโร่นะครับ เพราะว่าเราจะแปะ debuff ก่อนนะครับ
甘いな。
ก็เหมือนกันครับถ้ายิงวืดก็ต้องเล่นใหม่นะครับก็ไม่วืดนะโอเคแล้วก็ ตัว ชิกิครับ ลงมานะครับตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ยิง ให้อามูโร่ นะครับช่วย support นะครับ
捕まえたぞ。
ห้ามวืดนะครับ ห้ามวืดนะครับตรงนี้ ตัว Mark II ครับเดินเข้ามาทางซ้ายอย่างนี้นะครับเซต้า ก็จบ turn ได้เลยครับ มาทางนี้นะครับทางคิวเบเล่นะครับ เริ่มจากเซต้าก่อนนะครับ จะแปะ debuff ไปที่ไซโค Gundam นะครับ91% ครับห้ามวืดครับ
もらったわよ。
โอเคนะครับ ถ้าวืดเล่นใหม่นะครับ ตัวฟาครับเพิ่มช่องยิงครับ อีกตัวหนึ่งใส่ lock on ครับยิงโดน 100% นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงเซต้านี้นะครับ ยิงเข้าไปที่ไซโค Gundam ครับ เห็น 100% แล้วมันอุ่นใจนะครับ คือขนาด 95% ก็ยังวืดนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับตัวฟาครับ เข้ามายิงไซโคนะครับ ซ้ำนะครับ ก็ 100% ครับไม่มีปัญหา ครับ เสร็จแล้วนะครับให้ฟาเนี่ยเดินขึ้นมานะครับ ขึ้นมายิงคิวเบเล่ครับ จากระยะไกลหน่อยนะครับ 90% ครับ ก็เหมือนกันครับอย่าวืดครับ ถ้าวืดก็เล่นใหม่นะครับ โอเค ตัวชิกิอีกตัวหนึ่งของชาก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ไปที่กลุ่มบนนะครับผมจะเริ่มจากเซต้าอีกเหมือนเดิมนะครับเซต้าเลเวล100ของเรานะครับ ยิงใส่ตัวนี้นะครับ 95% ครับ วืดได้นะครับ 95% เนี่ยอย่าวืดนะครับไม่วืดนะครับ ตัวเซต้าแดงครับ เดินมาตรงนี้นะครับ เดินมาชิดกับตัวไซโคครับแล้วก็ยิงไปทางซ้ายนะครับ ยิงซ้ายก่อนนะครับแล้วก็จะโดนลุมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาไซโคตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะครับใส่โล่ก่อนนะครับ เดินมาข้างๆกับเซต้าแล้วก็ยิงตัวด้านล่างนะครับ ให้เลสเซต้าเนี่ยช่วยนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 81% นะครับ ก็ ลุ้นเอาครับ
みんな燃えちゃえばいいんだ。
ควรจะโดนนะครับถ้าไม่โดนก็แย่หน่อยครับ ถ้าไม่โดนเนี่ยเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าไม่โดนจริงๆเนี่ยเรายังมีไซโคอีกหนึ่งตัวนะครับใส่ป้องกันไปก่อนนะครับ ก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ ยิงได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครยิงโดนแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ต่ำเหมือนกันนะครับ 81% เหมือนกันนะครับผมเลือกที่จะไม่ยิงนะครับเพราะว่าผมยิงไปแล้วหนึ่งทีนะครับ turn ศัตรูครับ ก็เซต้าก็ป้องกันเหมือนเดิมครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ด้านบนเนี่ยตัวแท้งก็จะมาตี เลส Gundam เลสเซต้าเรานะครับก็สวนไปครับส่วนแท้งเนี่ยก็ยังไม่ต้องนะครับ แท้งยังไม่ต้องใช้นะครับ สองตัวเลยนะครับสวนไปให้หมดนะครับ สวนตายหมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดีโอครับเราต้องเริ่มใช้แทงแล้วนะครับ แต่ว่าเลสเซต้าเนี่ยให้ใช้ท่าลด defense ก่อนนะครับ สวนด้วยท่าลด defense นะครับ เสร็จแล้วครั้งที่2เนี่ย ให้ใช้ท่าที่แรงกว่านะครับ แทงก็มารับเหมือนกันครับ ใช้โค Gundam นะครับ ตัวล่างครับขึ้นมายิง เลสเซต้านะครับ ให้ตัวเซต้าของเรานะครับช่วยกันนะครับ แล้วก็สวนไปครับ เรียบร้อยนะครับทางคิวเบเล่นะครับ เขาจะขึ้นมายิงตัว ชิกิที่ชาขับนะครับ ก็ ให้เซต้าเนี่ยมาช่วยรับให้นะครับ ที่เหลือก็สวนให้หมดเลยนะครับทั้งตัวชิกิแล้วก็ตัวชิกิของ ชานะครับ หรือของควอโทรนะครับ โอเค ถ้าไม่วืดก็โอเคครับ ถ้าวืดก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ turn สุดท้ายนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวคิวเบเล่นี่เลยนะครับ ตัวเซต้าครับ ยิงก่อนเลยนะครับ ปิด support นะครับ ก็ 81% ครับถ้าไม่โดนก็ เหนื่อยครับ ต้องยิงให้โดนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแปะ debuff ครับโดนนะครับ แล้วก็จะโดนสวนตายนะครับ ทีนี้ก็ ใส่ lock on ได้เลยครับ แล้วก็ตัวฟาครับ ตัวฟาเนี่ยก็ขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงนะครับ ก็ 90% ก็มีโอกาสยิงไม่โดนได้นะครับก็ ลุ้นครับ ภาวนาครับ ยิงโดนนะครับ โอเค คราวนี้ก็เราจะยิงซ้ำก็ได้นะครับหรือเราจะใช้ตัวควอโทก็ได้นะครับ ควอโทใช้ท่า map ซ้ำไปเลยก็ได้ครับหรือเราก็จะมีตัว ชิกิเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ยิงได้นะครับ โอเค กลุ่มล่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปกลุ่มไซโคนะครับ เริ่มจากเซต้านะครับเพิ่มช่องยิงก่อนนะครับ เดินขึ้นมา ใช้ท่าที่2นะครับมันจะเป็นการใส่ debuff เกี่ยวกับ การโจมตีแบบกายภาพนะครับ
甘いな。
ยังไม่ต้อง support นะครับ ยิงไปก่อนหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับชิกิทั้ง2ตัวใส่ Attack Burst นะครับ ใส่รอไว้นะครับ แล้วมาที่ Gundam Mark II นะครับ เดินขึ้นมา 1 ช่อง แล้วก็ใช้ท่าที่2นะครับ ตีใส่ไซโค Gundam นะครับ อันนี้ต้องยิงโดนทุกคนนะครับ ถ้ายิงไม่โดน ก็ยังพอผ่านได้แต่ต้องมาแก้ปัญหาเอานะครับ แต่ควรจะโดนนะครับ
無駄な戦
ถ้าไม่โดนก็เหนื่อยครับ โดนหมดนะครับ ถือว่ารอดไปแล้ว1เปลาะนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ต้องซ้ำนะครับ 90% ครับ ถ้าไม่โดนก็ต้องมาแก้ปัญหานั่นแหละครับ มันก็ต้องมีไม่โดนจนได้นะครับ เราลองใช้อามูโร่ยิง นะครับ ปรากฏว่าอามูโร่ผมเนี่ยก็ยิงไม่ตายนะครับ เพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยนะครับ คือความแรงของท่าบาซูก้าเนี่ย มันเกี่ยวกับเลือดด้วยนะครับ พอเลือดเหลือน้อยก็เลยยิงเบานะครับ ทีนี้ก็ต้องมาแก้ปัญหานะครับแต่เรายังมีนะครับ เรายังมีเซต้าของที่เขาให้มานะครับ ก็เลยรอดตายครับ เซต้าก็แทงไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเล่นแล้วจะไม่มีเจออย่างนี้นะครับ โอเค กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มของ ดิโอนะครับ เลสเซต้าครับ เดินถอยหลังมานะครับ แล้วก็ยิงตัวล่างก่อนนะครับ อันนี้น่าจะสบายๆครับ เพราะเลสเซต้าเนี่ยยิงโดนแน่นอนนะครับ ทีนี้เหลือดิโอนะครับ ผมกดเพิ่ม Energy เล่นๆนะครับ อันนี้จริงๆไม่เกี่ยวนะครับ จะกดไม่กดก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตัวเซต้านะครับ จะต้องใส่ debuff ใส่ DO ก่อนนะครับ 91% นะครับ ให้เลสเซต้าเนี่ยช่วยยิงด้วยนะครับ แล้วก็ยิงไม่โดนครับ 91% นะครับ เป็นปัญหาแล้วนะครับ อันเนี้ยจริงๆถ้ายิงโดนคือจบเลยนะครับ ผมก็ ใส่โล่ให้พวกไซโคก่อนนะครับ ไซโคเราเนี่ยจะมีตัวที่อยู่ใกล้เนี่ยน่าจะยิง map ได้นะครับ ผมก็เลย ยิงไปก่อนสอดเลือดไปนะครับ ได้ประมาณ 8,000 9,000 นะครับ ก็ยังดีนะครับ ต่อไปนะครับเลสเซต้าเราก็ถอยมานะครับ ถอยมาให้พ้นระยะเขานะครับ แล้วก็ ยิงไป1ทีนะครับ คราวนี้คือต้องลุ้นแล้วนะครับว่า turn ศัตรูเนี่ยเขาจะวิ่งมายิงเรานะครับ เราต้องสวนเขาให้ตายนะครับ ดีโอมาแล้วนะครับ สวนไปครับท่าที่แรงที่สุดของเรานะครับ ให้ไซโค Gundam ช่วยแทงนะครับ อันนี้ก็ มีลุ้นนิดนึงครับมาคิดนิดนึงว่าจะตายไหมนะครับ ดอกที่1ครับ ดอกที่2ครับขึ้นว่าคิวนะครับผมก็โล่งแล้วครับ นี่คือโล่งใจเลยนะครับว่าคิดว่าจะไม่ตายแล้วนะครับนะ เรียบร้อยครับจบเกมนะครับ คือถ้าเซต้ายิงโดนเนี่ย ก็ไม่ต้องมาลุ้นนะครับ แต่พอยิงไม่โดนเนี่ยก็ เหนื่อยเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Expert 8 นะครับด่านที่ผมโคตรไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่า ผมเล่นไป30กว่ารอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือเยอะกว่านั้นนะครับ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นว่า 88% 90% 95% แม่งยิงวืดหมดเลยครับ บางทีเนี่ย 90% น่ะ เล่น2ครั้งนะครับรอบแรกยิงไม่โดนนะครับรีใหม่ รอบ2มาก็ยิงไม่โดนอีกนะครับ 90% อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันน่าหงุดหงิดนะครับจริงๆมันยากแค่มันยากก็พอแล้วนะครับมันไม่น่าจะทำให้มันหงุดหงิดนะครับมันหัวเสียครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆที่อยากเล่นก็ ต้องอดทนนะครับ ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะมี UR อันนั้นอาจจะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี UR เนี่ย แล้วอยากจะผ่าน Expert 8 เนี่ยเพื่อนๆต้องอดทนมากๆนะครับหรือว่าเป็นคนดวงดีมากๆเป็นคนที่แบบยิงไม่วืดเลยซึ่งผมยังไม่เคยเล่นแล้วไม่มีตาไหนยิงไม่วืดเลย ไม่มีเลยนะครับยิงมันต้องมีวืดบ้างสักครั้งหนึ่งอะครับ ครั้งสองครั้งก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ Expert 8 นะครับก็ถ้าเพื่อนๆเล่นตามได้ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นตามไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็ทำได้สุดๆแล้วนะครับได้เท่านี้นะครับ ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ